จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 พร้อมกันทั่วประเทศ วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เวลา 17 นาฬิกา ณ ลานหน้าหอโหวดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ร่วมโครงการ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธาน จากสนามลู่ปั่นเจริญสุขมงคลจิต ตำบลหนองปลือ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนชาวไทย ในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย ตลอดจนจัดกิจกรรมสร้างความตระหนักโรคหลอดเลือดสมอง ทั้งนี้กิจกรรมจัดขึ้นภายในหัวข้อ คนไทยสมองดี หรือ Healthy Thai Healthy Brain และรณรงค์เชิญชวนคนไทยให้หันมาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนจากทั่วประเทศจำนวนกว่า 1,651,597 คน สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน